เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีบรรยากาศที่ เหมือนครอบครัวเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือน ยังไงฮะคือมันมีความรัก เกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะคะแล้วก็ทางอาจารย์ อาจารย์ทุกท่านเนี่ยจะรักเราเหมือนกับลูกของท่านเอง หรือน้องของท่านเอง ท่านเราใน family ของศิริราชนั้นเนี่ย มันเป็น family ของ ความรักความอบอุ่น มีอะไรที่อยากจะสอนน้องเนี่ยก็จะสอน นะอย่างเช่นเรารับน้องใหม่เนี่ย ทางศิริราชก็จะรู้ว่าพวกพี่ๆจะรู้ว่าเรามีจุดอ่อน คือพวกเราจะเป็นหนอนหนังสือ เพราะนั้นท่านก็จะบังคับให้เราเนี่ยทำงานเหนื่อยๆกิน ดื่มเหล้ามากผู้ชายก็จะดื่มเหล้าจนเมานะคะแล้วก็ให้เรียนรู้ว่าต่อไปนี้เนี่ยอยู่ในบ้านนี้นะเมาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเผื่อว่าไปทำงานแล้วเนี่ยออกไปต่างจังหวัดหรืออะไรไป อย่าให้เมาขนาดนี้นะอะไรเงี้ยอันนี้ก็เช่นเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็น เป็นเรื่องที่พี่สอนสอนน้องอย่างไร ไม่เคยที่จะทำให้น้องเนี่ยถึงขนาดที่เป็นอะไรหนักหนาสาหัสนะเมื่อ มีการอาเจียนเท่าไหร่เนี่ยก็จะเอาน้ำเกลือมาแล้วก็จะดูแลจนกระทั่งน้องฟื้นนะคะ แล้วก็ มัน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 ยิ่งรักกันมากขึ้นนะคะ ก็จะไปรับเราที่ท่าเรือนะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรื่องของการเคารพผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สอนเรามาตั้งแต่เล็กก็คือ ถ้าหากรุ่นพี่เดินมาเนี่ยเราก็ต้องลงอยู่ข้างถนนก่อนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของ seniority แต่อาชีพของเรายังต้องเป็นเป็นอาชีพหลักอยู่นะคะ โดยนัยยะอย่างนี้เนี่ยก็ถือเช่นนี้มาโดยตลอด ในขณะที่เป็นหมออยู่ในโรงพยาบาล นะ ก็มีปัญญาที่จะทำภาคเอกชนด้วยทำอะไรด้วยแต่ต้อง ต้อง contribute ตัวเองเนี่ยให้กับโรงพยาบาลของรัฐที่เราทำอยู่ เราต้องให้กับประชาชนผู้ยากไร้อย่างเต็มที่ของเราด้วยเหตุผลว่า เอ๊ะการเมืองเนี่ยนะเป็นส่วนที่ manipulate ทุกเรื่อง เมื่อก่อนนี้เราคิดว่าเรา independent มากเลยอาชีพของเรานั้นเนี่ย เเราไม่จำเป็นต้องพึ่งนักการเมืองเราไม่จำเป็นต้องมีการเมืองเราไม่รู้จักนักการเมืองเราไม่สนใจการเมือง การเมืองเป็นเรื่องน้ำเน่า แต่ว่าอยู่นานไปนานไปเราจะรู้เลยว่า จากไครซิสปี สี่สิบ นั้นเนี่ย ตัวที่ทำร้ายบ้านเมืองคือนักการเมือง นะคะ ถ้าเราเนี่ยไม่สนใจการเมือง และเราไม่เข้าไปมีส่วน participate ในเรื่องการเมือง เราจะปล่อยให้นักการเมืองเนี่ย มาทำร้ายบ้านทำร้ายเมืองไม่ได้ นะเมื่อเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยจึงคิดว่าถึงเวลาแล้ว นะที่เราจะ contribute ส่วนนี้เนี่ยให้กับสังคมได้ เราเข้าไป manipulate ได้ ไม่ให้คนที่ take advantage ในสภาเข้ามาทำร้ายบ้านทำร้ายเมือง เพราะฉะนั้นเมื่อมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล เราสามารถบอกสังคมได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรเป็นอย่างนี้นะ ไม่ควรเป็นอย่างนี้นะนะถ้าเราเนี่ยมีส่วนในการที่จะร่วมสร้างบ้านสร้างเมือง โดยไปสู่การเมืองนะก็จะทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้น อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ทำอยู่ แล้วก็อยากจะเรียนว่าในทุกทุกหยาดหยดของเลือดเหล่านั้นต้องมีความคิดถึงการเมือง